คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ทางโตโยต้าเปิดตัว Toyota Yaris Cross สำหรับตลาดยุโรปไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายคนถามถึง SUV ตัวใหม่ที่จะออกมาสำหรับตลาดเอเชียแล้วก็ประเทศไทย ในกลุ่ม C Segment ตามที่มีข่าวออกมาเป็นระยะระยะนะครับว่าทาง Toyota จะพัฒนาขึ้นมาใหม่บนแพลตฟอร์ม TNGA เพื่ออุดช่องว่างระหว่างเจ้า CHR แล้วก็ RAV4 น่าจะไปแย่งตลาดกันกับ Honda CR-V Mazda CX-5 หรือ CX-8 นะครับ และผู้นำตลาดประจำเดือนมีนาคม 2563 ที่ผ่านมาอย่าง mg hs ก็มีหลายคนคาดการณ์กันว่า SUV C Segment ตัวนี้ของ Toyota น่าจะมากับชื่อ Toyota Corolla Cross นะครับ ข่าวล่าสุดก็คือภาพเรนเดอร์จากสื่อต่างประเทศภาพนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่มาด้วย ที่พยายามเรนเดอร์ออกมาเห็นความเป็นไปได้ของ Toyota Corolla Cross ถ้าเรานำมาเปรียบเทียบกับภาพ spy shot ที่มีคนถ่ายได้ขณะที่วิ่งทดสอบอยู่ในบ้านเราก่อนหน้านี้มา 2-3 ภาพนะครับ คุณผู้ชมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีความใกล้เคียงกันไหม หรือว่ามันจะดูออกไปทาง Toyota RAV4 หรือไม่หลายคนก็อาจจะนึกไปถึง Toyota l e s ที่จำหน่ายกันอยู่ในญี่ปุ่นก็เป็นไปได้นะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนในเรื่องของขุมกำลังสื่อต่างประเทศก็ว่ากันว่าอาจจะใช้ร่วมกับโคโรล่านะครับตัว 1.8 ที่ให้กำลัง 122 แรงม้า รวมทั้งอาจจะมีเครื่อง 2.0 ลิตร 170 แรงม้าเข้ามาเป็นทางเลือกด้วย ขนาดตัวถังที่คาดการก็น่าจะอยู่ที่ความยาวประมาณ 3,900 มิลลิเมตร กว้าง 1,700 มิลลิเมตร แล้วก็สูงประมาณสัก 1,600 มิลลิเมตรนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพเรนเดอร์แล้วก็ข้อมูลที่มีการคาดการณ์กันออกมา คงต้องรอติดตามความคืบหน้าของโครงการ C-SUV จาก Toyota ที่หลายคนเรียกชื่อกันไว้แล้วก็คือ Toyota Corolla Cross กันต่อไปนะครับ จริงๆ แล้วด้วยชื่อชั้นของ Toyota เองเนี่ยขอให้จัดมาเถอะครับ SUV C Segment ไม่ว่าจะหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ คู่แข่งก็คงต้องเตรียมผ้าห่มรอกันอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าเมื่อไหร่จะมาครับพี่โต หลายคนบ่นว่ารอกันนานแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ